อ่ะพอ
อืม
แล้วก็ เราไป
เออ ก็กินไปจะแซ่บอหลีได้อล่ะ
<laughs>
อืมอืมเออ เก๋เก๋เก๋
เออโอเคอุ๊ยอันนี้ก็ลงได้
เออ เออ
ฉันมีผลงานใหม่ให้เธอดูด้วย
ลงแล้วเหรอทำใหม่แล้วเหรอ อุ้ยสวยจังอ่ะ ฉันนี่ฉันกะว่า ฉันจะอยู่ดูมนัสวีนะเนี่ย
แล้วใครไปดูเธอ
คนเดียวไง ฉันก็เลยไปถาม ChatGPT ว่า
อืม
การที่ฉันถือเก้าอี้ไปดูคอนเสิร์ตคนเดียวเนี่ยแปลกไหม มันก็เลยบอกว่าก็ไม่แปลกนะใครๆก็ทำกันใช่เหรอก็ไม่แปลกถ้าฉันสามารถกินชาบูคนเดียวได้อะ
อืม
ฉันว่าฉันก็สามารถจะไปดูคอนเสิร์ตคนเดียวได้นะ
เธอกินชาบูคนเดียวเหรอ
เออ
ที่ไหนวะ
สีสงคราม ไม่เชื่ออีก เชื่อเถอะ ฉันผ่านความจริงฉันอันนี้คือเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ฉันไม่เคยทำ คือไปนั่งฟังเพลงคนเดียว ดูหนังคนเดียวฉันดูแล้ว กินข้าวคนเดียวอันนี้บ่อย ชาบูคนเดียวเนี่ยกินละ
อืม
อะไรอีกที่ยังไม่กินยังไม่ทำวะ อะไรที่คิดว่าทำคนเดียวอะนั่งร้านกาแฟ คนเดียวอันนี้
หมูกระทะคนเดียว
บ่อย หมูกระทะคนเดียว เคยยังไม่เคยหมูกระทะแต่เคยชาบู
ใช่
มันก็ feel เดียวกันนะ
เอา เออมันก็ต้องเป็นแบบนั่งจุ้ม
ก็นั่งกินคนเดียวทั้งโต๊ะ ฉันเคยคิดว่ามันแปลก แต่ว่า วันนั้นด้วย
ไปนั่งร้านอาหารคนเดียวเหมือนแบบวิจิตรแคมป์หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่นั่งอยู่คนเดียว